นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ อ่า นะครับ ก่อนเริ่มไปกัน ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ หา หาดูของกันนะครับ หาดูของกันนะครับ มา เราจะมาหาของกันนะ ผมขออนุญาต เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีใครส่งอะไรมาขายหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะครับ เดือดแน่นอน อันนี้เป็น Oasis นะครับ อย่างนี้ก็ ของแท้นะ Oasis ตัวนี้ เดี๋ยวถ้าขอขออนุญาตเช็คก่อนนะ อ่ะ โอเค จะเป็นป้ายนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นของแท้นะ ของ ของน้อง น้องบิ๊กนะครับ ส่วนเรื่องราคาตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าล่าสุดเห็นอยู่ใน eBay อยู่ตัวนึง แต่ผมไม่ได้ประมูลนะ ตัวนี้เป็นผ้าขาวด้วย ตัวนี้หายากนะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะ แต่ผมอาจจะยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าผมขาย Oasis ไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ พี่ช่วยดู Snoop Dogg ตัวนี้ให้ทีครับ ว่าขายราคาประมาณเท่าไหร่ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ ถ้าเป็น Snoop Dogg นะครับ ที่ราคาแพงๆ ส่วนใหญ่จะเป็น Snoop Dogg อย่างล่าสุดวันนี้นะครับ ผมไปไปเปิดตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าช่วงเช้าผมจะมาดูเสื้อ ก่อนจะก่อนจะทำงานผมจะไล่ดูเสื้อที่เขาลงขายใน eBay ตอนกลางคืนย้อนหลังเนี่ยนะฮะ รอบหนึ่ง วันนี้ผมไปเจอเสื้อ Snoop Dogg ตัวหนึ่งมันเป็นเสื้อ bootleg และ rap tee อะฮิปฮอปนะครับ เป็น bootleg นะ ราคาประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ ประมาณแสนแสนห้าแสนหกนะครับ ที่ผมเจอ ผมอะเสนอซื้อเข้าไปในราคา สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอะแต่ว่าเขาไม่เอานะครับ ซึ่งลักษณะงานที่มันแพงอย่างนั้นอะส่วนใหญ่จะเป็นงานเก่าที่อยู่ประมาณช่วงประมาณ เก้าหกถึงเก้าเจ็ด เก้าแปด ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็น feel rap tee แบบเป็นแบบ feel bootleg อะนะครับ feel bootleg อะป้าย Short Hill ป้ายอะไรพวกนั้นอะป้ายโดมินิกัน ป้ายเฮติ พวกนั้นอะถึงจะแพง แต่อย่างเงี้ยมันเป็นงาน official นะครับ แล้วก็ปีไม่ลึกอย่างเงี้ยจะไม่แพง เจอได้ตั้งแต่หลักร้อยเต็มที่ก็ สามพัน ประมาณเนี้ยนะครับ หลักร้อยจนถึง สามพัน นะครับ ถ้าใครเปิดกระสอบขายได้หน้าหน้ากระสอบก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ อย่างนี้ถ้าเอามาทำทำดีๆก็ได้หลักพันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสาม สองหมื่นสาม นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณนิติศดูอยู่หรือเปล่านะครับ ผมผมบอกตรงไลฟ์สดเลยนะครับ ว่าตัวเนี้ย สองหมื่นสาม เป็นราคาขายทั่วไปแล้วนะ สองหมื่นสาม ไม่แพง ล่าสุดผมก็ขายราคา สองหมื่นสาม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมซื้อ สองหมื่นสาม เงินสดผมก็ไม่รู้จะไปขายต่อที่ราคาเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย เสื้อราคา เสื้อราคาแบบเนี้ยนะครับ มันเป็นราคาเต็มแล้วผมไม่สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สิบเต็มสิบ แต่ว่ามีตำหนิรูมดสามรู อันนี้มันก็แปลกอยู่ <laughs> นะ แต่เป็นเป็นเสื้อที่ดีนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เป็นเสื้อคิสโรเซ่นะฮะ ตัวนี้เป็นคิสโรเซ่นะครับ เป็นป้ายแชมป์ ตัวนี้ป้ายดีนะ อย่างเงี้ยคุณคุณากรนะครับ ถ้าจะขายลองเปิดราคามานะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ ช่วงเนี้ยเสื้อมันขายยาก ผมก็จะรับราคาที่ค่อนข้างต่ำ คุณก็ลองเสนอราคาที่คุณน่ะไหวที่จะขายสุดและไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็ลองส่งมาให้ดู อันนี้แท้ไหมครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ทำด้วยป้าย Fruit of the Loom นะครับ ส่วนที่เป็นป้ายฮาร์เลย์เย็บทับตัวนี้ไม่ได้เย็บใหม่นะครับ ไม่ได้ป้ายหลุดหรือเย็บใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า บางทีฮาร์เลย์เขาทำแต่เสื้อดำ ส่วนใหญ่นะครับไอ้พวกงานเย็บลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีสองอย่างคือหนึ่งเลยคือ ปกติเสื้อเป็นเสื้อดำ พอเปลี่ยนไปใช้เสื้อสีก็ก็ไม่มีเสื้อของตัวเอง ก็ไปซื้อเสื้อของบริษัทอื่นมาทำแล้วก็เอาป้ายไปแปะทับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มัดย้อมเหมือนกันนะครับ เวลาเราไปเจอพวกมัดย้อม ปกติเวลาบริษัทเนี้ยทำเสื้อดำใช่ไหมพอไปเจอมัดย้อมก็จะเป็นนักงานเย็บป้ายทับอย่างเงี้ย หรือว่าลักษณะอื่นที่เจออีกก็คือ เอ่อ เสื้อปกติบริษัทนี้ทำแค่ แอล เอ็กซ์ แอล พอเราไปเจอไซส์เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เจอเป็นเสื้อยี่ห้อของบริษัทอื่นนะครับ แล้วก็ติดติดป้ายทับแบบนี้ อันนี้คือที่เจอบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็ของแท้นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อย อ่า อันนี้เป็นเสื้อของวง Leo Speedwagon นะครับ งานประมาณต้น แปดสิบ นะครับ สังเกตว่าแฟชั่นยุคต้น แปดสิบ ก็จะเป็นแขนสามส่วน แล้วก็มักจะเป็นแขนสีนะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเสื้อที่ดีแต่ก่อนก็ขายกันประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้วนะครับ ขายมันมันขายค่อนข้างยากนะ ผมตีให้ประมาณพันสองบวกลบ แต่ว่ามันขายค่อนข้างยากนะครับ ขายยากพันสองบวกลบ เพราะคนเดี๋ยวนี้จะเล่นเสื้อราคาแบบแพงๆกันนะฮะ อ่ะดูต่อนะครับ จะได้เสื้อดีไหม อันนี้เป็นเสื้อ โอเค อันนี้เป็นเสื้อลายพวกเขาเรียกว่ารถแข่งอะนะ เป็นโอปินรถแข่งนะครับ แบบนี้ก็แท้ไหมครับ ราคาประมาณเท่าไหร่อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ งานอยู่ประมาณช่วงต้น เก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาก็ หนึ่งถึงสองพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ Play Hard อย่างนี้ก็ ราคาไหนตัวนี้น่าจะหลักร้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ หลักร้อย อันนี้ West Coast Chopper ตัวนี้มีราคาไหม ตัวนี้ผมผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนเล่นนะครับ แบบนี้ก็น่าจะหลักร้อยนะ ต่อนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอันนี้ของ อี ซี อี นะครับ ป้าย Ruthless Record ของ อี ซี อี ตัวนี้เป็นงานต้นปี สองพัน นะครับ เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับ ราคาผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเก็บตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเก็บได้นะ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ ยิ่งถ้าอกประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ เก็บได้ แต่ถ้าอกเล็กก็ขายกินไปเลยนะครับ อ่ะ พี่อ๊อฟครับ รับเสื้อครับ มีเสื้อสองตัวมาให้ดูครับพี่นะครับ ตัวแรกมันเป็นเสื้อของ Tom and Jerry อ่า ตัวนี้น่ารักดีว่ะ โอ้ทำไมอ๋อ ตัวนี้เป็นงานประมาณ เก้าสิบ ในปลายนะ ป้ายเบลป้ายเบลว่าชีนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคิส อ่า ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะ ลอง ลองเสนอราคา ลองเปิดราคาทั้งสองตัวให้ผมหน่อยนะครับ อ่ะ มีคนนี้เขาบอกว่าขาย สองพัน นะครับ โอเค ตัวนี้ สองพัน ผมซื้อนะครับ ถ้า สองพัน ผมเอา มันเก่าหน่อย แต่ว่าผมว่าน่าจะเอานะ เดี๋ยวผมขอ อ่า เบื้องต้นขอดูสภาพจริงก่อนนะครับ อกยาวเท่าไหร่ อันนี้เป็นเสื้อวง Foo Fighter นะ
Everything you'd ever feel this
Foo Fighter อย่างเงี้ยนะครับ คือจริงๆมันเป็นเสื้อที่ดีนะ Foo Fighter เสื้อวง Foo Fighter อย่างล่าสุดวันเนี้ยนะครับ ผมขายเสื้อ Foo Fighter ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมขายเสื้อ Foo Fighter ไปตัวหนึ่งนะ เนี่ยผมจะเปิดให้ดู ผมขายเสื้อ Foo Fighter ลายนี้ไป นี่นะครับ เนี่ย เนี่ยผมขายเสื้อ Foo Fighter ลายนี้ไปนะครับ ผมขายไปในราคา เก้าพันเก้าร้อย นะ หมื่นนึงอ่ะ ขายไปราคาหมื่นนึง แต่ว่าคือมันเป็นวงที่ดีนะ แต่ว่าเวลาเราจะ เราจะ เขาเรียกว่านะ เวลาเราจะ เวลาที่เราจะประเมินราคาเสื้อเนี่ย มันต้องสวยด้วย อย่างตัว Foo Fighter ตัวเมื่อกี้สำหรับผม ผมดูว่ามันไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่แพง มัน มันก็โอเคแหละ แต่ว่ามันอาจจะขายได้ราคาที่ไม่แพง แล้วเป็น เป็นเสื้อเก่าตรงยุคนะครับ คุณพลอยลวิกุล อันนี้เขาส่งอะไรมาวะเนี่ย ทำไม Snoop Dogg สองหมื่นเองถูกจังอะ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ตัวละสองหมื่นเหรอ Snoop Dogg เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ผมสกรีนมันถลอก อันนี้ผมไม่เท่าไหร่นะครับ แล้ว Snoop Dogg เท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ คุณพลอย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ขอทราบราคาตัว Snoop Dogg ด้วยนะครับ ถ้าราคาไม่เกินไปแล้วผมพอเก็บได้ผมก็จะเก็บนะ สองหมื่นหก อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้
She's got eyes of the bluest skies.
โอเคนะครับ ตัวนี้เป็น Guns N' Roses นะครับ แล้วก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยมีอนาคตมากๆ ผมชอบลายนี้มากๆ และอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเป็นป้ายเนี้ยจะเป็นป้ายยุโรป ซึ่งเราปกติเราจะเจอนะ ที่เราเจอก็จะเป็นป้าย Brockum Brockum สีน้ำสี Brockum ริบบิ้นสีเงินอะซึ่ง ซึ่งสำหรับผมแล้วอะผมรู้สึกว่าไอ้ป้ายตัวนั้นอะมันดีไหมมันดีมันของแท้ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยชอบทรงเสื้อที่มักจะสั้น แล้วก็ได้ชายเสื้อที่เย็บตะเข็บคู่แม่งชอบด้ายหลุดนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นป้ายยุโรปผมชอบมาก ผมเคยขายสูงสุดนะ เก้าพันห้าร้อย แล้วเคยซื้อได้สุดๆ ถูกที่สุดคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันมีราคาหลุดๆให้ซื้อเรื่อยๆนะครับ ผมเคยได้ตัวนี้มาในพันประมูลได้ใน eBay มั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็เคยขายได้แพงที่สุด เก้าพันห้าร้อย ส่วนราคากลางๆ ควรจะอยู่ที่ประมาณตัวนี้นะครับ ควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน นะครับ สภาพดีๆนะ ประมาณ สี่ถึงหกพัน อันนี้เป็นเสื้อของ Metallica ราคาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่า ขอโทษ โอ้ย ส่งมาถามพี่ครับ สองตัวนี้หน่อย แท้หรือเปล่า อ่ะ อย่างแรกครับ Jimi Hendrix นะครับ ตัวเนี้ยของแท้นะครับ แต่ก่อนผมจำได้เลย ผมเคยมีประสบการณ์ตอนที่ผมยังไม่มีตังค์เนี่ย ผมเคยเปิดกระสอบแล้วผมได้ตัวนี้ด้วย เป็นตัวหนึ่งที่ผมเก็บไว้นะ แบบลายลายสกรีนข้างหน้าถลอกหมดเลย แต่ผม ผมจำลายนี้ได้ เขาเรียกว่าเป็นงานลักษณะที่แบบเป็น Psychedelic Art นะครับ ก็คือเป็นงาน artwork แบบยุคนั้นอ่ะ ก็คือจะเป็นแสงวับวับแวมแวมมัดย้อมนะครับ ยุคฮิปปี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น เป็น เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งบนเสื้อยืดที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ก็เป็นลายจิมมี่เฮนดริกซ์ ตัวนี้ก็สวยเป็นของแท้นะ ราคาขายมันขายค่อนข้างยากอ่ะ คุณจะขาย สองพัน ก็ได้ พันห้าร้อย ก็ได้ คุณจะขาย หกพัน ก็ได้ ห้าพัน ก็ได้ มันแล้วแต่ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีตัวเทียบ มันไม่ค่อยมีคนขาย แล้วมันก็ขายค่อนข้างยาก ถ้าคุณร้อนเงินคุณอาจจะต้องขายในราคาที่ถูกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นงานต้นปี สองพัน ของ Metallica นะครับ เป็นเสื้อทัวร์ ซึ่งก็ขายค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเสื้อที่ดีนะครับ แต่มันขายยากจริงๆ คนที่จะใส่มัดย้อมสีชมพูผมว่าน้อยอะ แต่งตัวยากนะ โอ้ งานปี เก้าแปด นะ ผมนึกว่าปี สองพัน พอดีนะ เป็นของแท้นะ ใต้กิวแดนตัวนี้นะครับ โอเค ต่อจากกิวแดนตัวนั้น โอเค แต่เรื่องราคาผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่เลย เพราะมันไม่ มัน มันไม่มีตัวเทียบนะครับ อย่างแรกเลยคือ มันขายค่อนข้างยาก มันขายค่อนข้างยาก ก็เลยไม่มีตัวที่คนขายออก แล้วก็เอามาเปรียบเทียบราคา ดังนั้นเนี่ย มันขายราคาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเป็นตัวหลักๆอ่ะ เม็ดแมงมุม คิดสีหน้า เลสซิปิน ตัวโอโอปิ้นต่างๆ สังเกตว่าคนจะรู้ราคาอยู่แล้วว่า ขายเท่าไหร่ดี เพราะว่ามันมีราคากลางอ่ะ อย่างบางตัวเนี่ยผมแบบดูแล้วผมว่าไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลย แต่ว่าน้องมีลูกเพจอ่ะ น้องๆในเพจส่งมาพี่อ๊อฟครับ รับซื้อตัวนี้ไหม ผมดูผมว่า เอ้ย เฉยๆ ผมไม่อยากซื้อหรอก ช่วยซื้อหน่อยพี่ ผมได้มา เก้าพัน ผมบอก โอ้โห เหี้ย เก้าพัน เลยเหรอ เขา เก้าพัน เลยเหรอ ผมก็คิด เก้าพัน เลยเหรอวะ ของผมเนี่ย พันห้าร้อย ผมยังไม่ซื้อเลย ในความคิดผมนะ พอถามเข้าไปคือ เราก็ต้องเข้าใจว่า เฮ้ย เขาอาจจะมองดูตัวนี้แล้วเขาคิดว่ามันสวยใน ในมุมมองของเขาอะ เข้าใจใช่ไหมนะ เขามองดูแล้วเขาคิดว่าสวยในมุมมองของเขา เออ แล้วก็ respect เขา เข้าใจเขาว่า เออ ตัวเนี้ยเขายอมจ่ายถึง เก้าพัน แสดงว่าเขาให้ค่ามันได้สูง ก็แค่นั้นเองนะครับ บางทีเหมือนกันอ่ะ ผมว่าการที่คนเราเนี่ยนะ เคารพในคนอื่นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะ ผมก็พยายามจะเข้าใจนะครับ ผมว่าการที่เราพยายามเคารพในคนอื่นอ่ะ เช่นสมมุติว่า อย่างล่าสุดเนี่ย ผมขายของนะ ผมขายของนะ ผมตั้งราคา ตัวเนี้ย ผมขาย สองหมื่น นะครับ ประเด็นก็คือจะมีคนบอกว่า ไอ้เหี้ยมึงขายแพงจังวะ ขายทำเหี้ย บางคนแบบ ไม่ขอ ขออนุญาตไม่แบบไม่สุภาพนะ มีคนที่พิมพ์ขึ้นมาใน ในไลฟ์หรือในอะไรก็แล้ว แต่ใน ในโพสต์ผมก็มี ขายทำเหี้ย ขายแพง ขาย ขายแพงเหี้ยๆอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือมันมีคนซื้อครับ บางล่าสุดผมก็ขายตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อ่ะ ผม ผมไม่รู้จะขายอะไร ผมไม่มีคน ไม่มีราคาเทียบ ผมขายไป ไป สองหมื่น อย่างเงี้ย คนก็บอกว่าขายแพงสัตว์เลย แต่ว่ามันมีคนที่ซื้อแล้วเขาก็ซื้อหลายๆตัว เพราะว่าเป็นคนสะสม ดังนั้นเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่เทส อยู่ที่รสนิยมของคนนะครับ ผมก็จริงๆคนพวกนั้นอ่ะ ก็คือไม่ได้เคารพเทสของคนอื่นนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อะไรอ่ะ แต่ว่าผมส่วนตัวเองผมก็พยายามจะไม่ว่าคนอื่นอ่ะ พยายามจะดูว่าเออโอเค ตัวนี้ก็ผ่าน ตัวนี้ก็ ถ้าเราไม่ชอบก็แค่ผ่านไป อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ ไม่บอกว่าแพงถูกนะ เพราะมันแล้วแต่รสนิยมคน จะแพงจะถูกก็แล้วแต่คนนะครับ อืม ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับ ตัวไซส์ L ด้วยนะครับ ผมเคยมีนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ย ถ้าเป็นตัวตัวเนี้ยมันมีหลายปีนะครับ Rage Against the Machine ตัวเนี้ยนะครับ มันมีอยู่หลายหลายปีนะ แต่ถ้าเป็นเป็นของที่ตรงยุคเนี่ย มันต้องเป็นป้ายนี้ครับ เนี่ย ของต้องเป็นต้องของต้องเป็นของของที่แท้ตรงยุค Official เนี่ย แนะนำให้เก็บต้องเก็บป้ายนี้นะครับ ลายหลังผมจะบอกว่าถ้าเป็นลายลายหลังเนี่ย มันจะเป็นลายทุบตึกนะ เป็นลายทุบตึกนี่ผมให้ดูลายลายหลัง ลายหลังนี่แต่อ้อนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะตอกปีหนึ่งเก้าแปดห้าแต่จริงๆเราไม่ใช่แปดห้านะ จริงๆตัวนี้จะอยู่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยประมาณเก้าสามนะ ลายนี้น่าอยู่ใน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 ปีเก้าสามแต่ว่าเอาลิขสิทธิ์ของรูปภาพเนี่ยมามาใช้นะ ลิขสิทธิ์จากปีแปดห้ามามาสกรีนนะครับ นี่ลายทุบตึกนี่นะครับ ลายนี้ ลายทุบตึกต้องใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี cracking ด้วยนะ สังเกตนะครับ จะมี cracking แบบนี้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลายที่ดีครับ เป็นลายที่ดีนะครับ แต่ว่าอย่างเนี้ยนะครับ แปดพัน เป็นราคาขายทั่วไปละเป็นราคาขาย คุณอามีนบอก Stussy พี่ออฟเก็บไหมครับ คือก็พยายามจะเก็บอยู่นะ Stussy พยายามจะเก็บแต่พยายามจะเก็บเป็นงานที่แบบอกใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ แปดพัน ผมซื้อได้ไหมผมผมมันเป็นราคาขายทั่วไปละ ถ้าเป็นเคสนี้ผมจะซื้อที่ประมาณ หกพัน นะ ถ้าไหวก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่างนี้ หกพัน ผมซื้อได้นะ ผมก็จะเอามาเก็บได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมดูจากทรงเสื้อแล้วนะ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล น่ะ ผมจะซื้อได้แพงกว่าเดิม แต่พอเป็น L ปุ๊บ ตัวเนี้ยน่าจะอก อกน่าอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า น่าจะประมาณไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด อ่ะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ หรืออาจจะถ้าแย่อย่างแย่อย่างแย่นะ ถ้าอย่างแย่ก็จะอยู่ที่ประมาณอกประมาณ สิบเก้าจุดห้า ถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ด ผมว่าประมาณ ยี่สิบจุดห้า บวกลบอ่ะ ถ้าอย่างแย่คือ สิบเก้าจุดห้า นี่คือสายแย่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อ่ะ ลองดูนะครับ ก็ใครที่อยากจะได้รับความรู้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ Offcollector แล้วก็ YouTube ของ Offcollector ไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจเยอะมากนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ จากการดูครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากทุกท่านนะครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วกลับมาพบกับผม Offcollector มาอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ